คุณผู้ชมที่จังหวัดยะลา มีการเผยภาพจากกล้องวงจรปิด พบว่ามีคนร้ายเนี่ยแต่งกายเลียนแบบเจ้าหน้าที่ด้วย
ค่ะ
มาพร้อมกับอาวุธครบมือไม่ต่ำกว่า เจ็ด คนก่อเหตุในแต่ละจุดเดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยค่ะ
อือฮึ
นี่เป็นภาพที่คนร้ายนะคะ มีการสวมไอ้โม่ง แล้วก็แต่งกายคล้ายกับเจ้าหน้าที่ค่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ตชด
เดินผ่านไปเนาะอืม
อ่าเดินผ่านกล้องวงจรปิดผ่านไปผ่านมานะคะ แล้วบริเวณนี้เป็นร้านวัลภาเมทัลชีทค่ะ ร้านขายวัสดุก่อสร้างในอำเภอเมืองจังหวัดยะลา นี่นะคะ หลังจากนั้นเกิดระเบิดขึ้น ก็เป็นหนึ่งใน สี่สิบห้า จุดที่ถูกคนร้ายก่อเหตุก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา ก็เป็นภาพช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งสี่สิบนาทีที่มีการก่อเหตุพร้อมกันหลายจุด
อือฮึ
คนร้ายบริเวณจุดนี้ประมาณ หกถึงเจ็ด คน แต่งกายคล้ายกับเจ้าหน้าที่ สวมหมวกไหมพรม มีอาวุธครบมือเลยนะคะ เข้ามาทางด้านข้างร้าน ก่อนจะราดน้ำมันจุดไฟเผาในพื้นที่ แล้วก็คุณผู้ชมจะเห็นว่าในที่เกิดเหตุรถกระบะได้รับความเสียหายด้วย
อือฮึ
ค่ะ
ยังอยู่
ส่วนอีกที่หนึ่งนะคะ มีภาพจากกล้องวงจรปิด จับภาพเหตุการณ์ไว้ได้เช่นเดียวกันค่ะ จุดนี้คือบริษัทสามดาวพาราวูดที่อำเภอบันนังสตา เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาที จะเห็นว่าคนร้ายเดินมาเนี่ยนับๆแล้วไม่ต่ำกว่า เจ็ด คน
อือฮึ
เดินเข้าไปในโรงงานแปรรูปไม้ยางพาราค่ะ
อือฮึ
จากนั้นพอเข้าไปเขาไปจับตัวรปภ.กับคนงาน แล้วก็จุดไฟเผานะคะ จนเกิดความเสียหายอย่างหนักที่จุดนี้ด้วย โหเดินกันมาแบบ
มากันเยอะเลยมากันเป็นกลุ่มเลยนะคะ
โอ้
มาเหมือนมาซื้อของ
ไม่ต่างจากที่บริษัทสหพันธ์การไฟฟ้าจำกัดค่ะ บริเวณจุดนี้นะคะ จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าตั้งอยู่ที่โรงงานบรรจุแก๊ส กล้องวงจรปิด นี่เราซูมเข้าไปให้เห็นชัดๆนะคะ
ค่ะ
ก็จะเห็นภาพคนร้ายที่มาก่อเหตุไม่ต่ำกว่า เจ็ด คนมาในโรงงาน จับคนงานมัดมือ แล้วก็หลังจากนั้นก็งัดประตูเข้าไปในร้านค่ะ แล้ว แล้วไปลอบเผาจนวัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ามีทั้งเตาแก๊สแล้วก็ตัวอาคารเนี่ยพังเสียหายหมดเลย แล้วจุดนี้น่ากลัวตรงที่ว่าพออาคารมันเกิดไฟไหม้ใช่ไหมคะ มีคนงานที่ถูกจับเอาไว้ แล้วก็มัดมือเอาไว้อยู่
ค่ะ
แต่ว่าเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ทางความคืบหน้าคดีนี้ค่ะ หลังจากพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพนพันเพชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์ด้วยตัวเอง แล้วก็ประชุมกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ โดยสั่งการให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าติดตามคดีอย่างใกล้ชิด ให้เจ้าหน้าที่เร่งแกะรอยคนร้าย ไปไล่กล้องวงจรปิดเส้นทางการหลบหนี พร้อมกับสอบพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุอย่างละเอียดด้วยจากพฤติกรรมการก่อเหตุเชื่อว่าคนร้ายวางแผนเตรียมการมาเป็นอย่างดีค่ะ อาศัยช่องว่างในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ ก่อเหตุพร้อมกันทั้งสามจังหวัด แล้วกระจายกำลังก่อเหตุมากกว่า หนึ่งร้อย คน เพราะว่าแต่ละจังหวัด
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะคะ
Bravo.
ก็ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนจะลงพื้นที่ที่จังหวัดพิษณุโลกเมื่อช่วงเช้าบอกว่า
ต้องมาใหม่อย่างเนี้ยมาเบิ้ลอย่าง
ตอนนี้ได้รับรายงานจากผบตรเบื้องต้นแล้วนะคะ เป็นทางรักษาราชการแทน แต่ว่าจะไปพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งที่จังหวัดนครราชสีมาในคืนนี้ น่าจะมีการพูดคุยกันแล้วในช่วงนี้นะคะ โดยกำชับให้เยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บผู้เสียหาย และพื้นที่เปราะบาง ตรงไหนมีความสุ่มเสี่ยงก็ให้เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปด้วย ส่วนการก่อเหตุในช่วงเดือนรอมฎอนมีสาเหตุเชื่อมโยงมาจากเรื่องใดนั้น ท่านนายกรัฐมนตรีก็มองว่าหนึ่งในเหตุผลก็คือตอนนี้ยอมรับว่าปัญหามันยังไม่จบ แต่ก็ลดน้อยลงไปเยอะนะคะ ก็ต้องมาพูดคุยกันต่อไป โดยขอทำความเข้าใจข้อมูลทั้งหมดก่อน แล้วจะโทรศัพท์หานายอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ซึ่งก็เชื่อว่านายอันวามีความกังวลใจในเรื่องนี้อยู่พอสมควร ไปฟังท่านนายกให้สัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ